สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็เก็บมะกอกได้เยอะเลยนะคะ เราจะเอามะกอกนี้มาฝานฝานแล้วก็ตากแห้งไว้กินข้ามปีเนาะ ปีที่แล้วกูรูก็ทำนะคะ ก็กินจนถึงทุกวันนี้เลย เวลาจะตำส้มตำหรือตำน้ำพริกมะกอก หรือตำถั่วหรือแกงอะไรก็ตามที่เราใส่มะกอกได้นะ เราก็จะเอามะกอกที่เราตากแห้งไว้ มาใส่เนาะ ตากแค่3แดดนะพี่น้อง ตากแค่3แดด แล้วเราก็เอาใส่ถุง ก็ไปไว้ในตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องช่องฟิตก็ได้ เอาใส่ในตู้เย็นไว้ แล้วพอถึงเวลาที่มะกอกมันไม่มีแล้วเนาะ เราก็จะได้เอาออกมากินมาใช้เนาะ มาใส่ส้มตำ มาใส่น้ำพริกมะกอก มาใส่แกง มาใส่ตำถั่วอะไรเงี้ย มันก็รสชาติของมันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เหมือนมันสดๆอยู่นะคะ แต่ก่อนเราจะเอามาใส่อะ เราก็ต้องแช่น้ำปลา เอาน้ำปลาแช่นิดๆนึงอย่างนี้แหละค่ะ แล้วเราค่อยเอามาใส่ มันจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ก็เก็บได้ขนาดนี้นะคะ เราไปเก็บที่บ่อเหล็กน้ำพี้นะคะ มะกอกต้นนี้กินอร่อย อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ไม่เหมือนบางต้นมันจะฝาดขมเนาะ บางต้นก็เนื้อไม่มี แต่มะกอกต้นนี้กินอร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ไม่ฝาดไม่ขม เนื้อก็เยอะด้วย พูดแล้วก็อยากกินเลย เดี๋ยวต้องเอาใส่เกลือแล้วก็อมเนาะ เอาต้นหอมผักชียัดเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่เกลือด้วย เราก็อมไว้ อุ้ยอร่อย กินน้ำก็หวานหวานนะคะพี่น้อง เราก็จะฝานแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็จะไปตากแดด3แดดเนาะ ก็จะเก็บเลยอย่างเงี้ยนะคะ พี่น้องจ๋า ทำแบบนี้ก็ไปตากแดด มะกอกนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเก็บอีกสัก 3 ครั้งก็พอแล้ว ถ้าได้เยอะเราก็จะฝากไปให้ญาติๆ อะไรที่ทำงานอยู่กรุงเทพฯ อะไรกันที่อยู่ที่เขาไม่มีเนาะ แถวนี้มันมีเยอะนะคะ ตามทุ่งนาก็มี อันนี้เก็บมาจากบ่อเหล็กน้ำพี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะฝานมะกอกไปตากก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ ใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะ รับรองว่ากินได้ข้ามปีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ